ดีมากเลยครับผมยิ้มมั่นใจมากขึ้นนะจะเก็บไหมอะไรประมาณนี้การออกงานออกสังคมการพูดการยิ้มอะไรประมาณนี้หมดความมั่นใจไปเลย ตอนแรกก็นึกกลัวนะครับว่าจะเก็บไหมอะไรประมาณนี้กังวลหลายๆอย่างนะก็คือทั้งกระทั่งค่าใช้จ่ายอะไรประมาณนี้พอมาเจอจุดนี้ก็คือมันไม่ได้เยอะอย่างนั้นจะแบ่งจ่ายก็ได้ทีเดียวให้จบก็ได้แล้วทีนี้คือการสูญเสียฟันนะครับมันหมดความมั่นใจอะไรหลายๆอย่างนะครับหนึ่งก็คือการออกงานออกสังคมการพูดการยิ้มอะไรประมาณนี้มันหมดความมั่นใจไปเลยจากที่แบบว่าใช้ชีวิตประจำวันแบบ 100% หมดความมั่นใจอะไรประมาณนี้ไปการพูดก็พูดไม่ชัดอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นครับผม ดีขึ้นเลยครับผมคือพูดชัดขึ้นโน่นนี่นั่นคือแบบมันไม่แผ่วไม่นี่ครับกล้าออกสังคมมากขึ้นครับผมประมาณนั้นครับผม ยิ้มมั่นใจมากขึ้นนะผม คุณหมอคือใจดีมากเลยครับผมให้การแนะนำที่ดีมากเลยครับผมปรึกษาส่วนตัวอะไรได้ตลอดเวลาครับผมคุณหมอเก่งมากเลยครับผม ผมศึกษามาทางออนไลน์ Facebook อะไรประมาณนี้ผมก็ศึกษาหลายๆที่ครับมันคือแบบบางตัวผมไปก็ว่ามันจุกจิกค่าใช้จ่ายมันจุกจิกอะไรประมาณนี้แล้วก็แค่ไปปรึกษาเอ็กซเรย์ครั้งหนึ่งก็ 3,500 แล้วเสียตังค์ทิ้งอะไรประมาณนี้คือที่นี่มันจบค่าใช้จ่ายคือมันรวมทีเดียวคือไม่ต้องมาเสียจุกจิกอะไรประมาณนี้พอมาทำจริงๆอ่ะโอเคเลยครับผมดีเลยครับผม คุ้มค่าเลยครับดีมากเลยผมดีมากครับผม บริการดีมากเลยครับตั้งแต่แอดมินคอย take care เราตลอดแล้วก็ ก่อนมาหลังเราทำเสร็จโน่นนั่นถามอาการตลอดเวลาประมาณเนี้ยกลัวคนไข้มีอาการโน่นนี่นั่นไหมถาม1 2 3แล้วอะไรประมาณครับผมประทับใจคุณหมอครับผมคุณหมอใจดีมากเลยครับผม ขอบคุณมากเลยครับคุณหมอที่สร้างความมั่นใจให้ผมกลับคืนมาอีกทีหนึ่งครับ ครับผมก็ที่ผมแจ้งไปเบื้องต้นว่าคือมันหนึ่งมันไม่ได้เก็บมันไม่ได้อะไรผมก็กลัวแหละตอนแรกแล้วก็สองเรื่องประเด็นคุณหมอปกติคือหมอฟันโดยทั่วไปดุหรือเปล่าว่าอะไรประมาณนี้เฮ้ยดูแลฟันมันดีเปล่าอันนี้คือแบบไม่ครับคือไม่ให้แต่คำปรึกษาที่ดีเลยครับผมแล้วก็พวกค่าใช้จ่ายอะไรประมาณนี้ก็คือแบบจะมันมีหลายเคสตามเงื่อนไขของเรา1 2 3คือแบบแบ่งจ่ายที่เดียวเอาจ่ายที่เดียวหรือว่าแบ่งจ่ายมันก็มีตามเคสของมันนะครับ